สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้า ทารอท99นะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ชาวราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาผูกดวงมาแล้วมีลัคนาสถิตในราศีกันย์นะคะ ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังคลิปนี้ได้นะคะ ชาวราศีกันย์ภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะคะ หรือว่าใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถที่จะทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยค่ะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ ดวงของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ภาพรวมกันก่อนเลยนะคะ ดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวพุธตกภพมรณะนะคะทำให้ คือดาวพุธเนี่ยมันแฝงความเป็นตัวเองแล้วก็เรื่องงานด้วย เมื่อตกภพมรณะเนี่ยมันทำให้บางคนมีความรู้สึกเบื่องานขี้เกียจจะทำงาน อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงาน หรืออยู่ในช่วงที่งานมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเบื่องานมาก ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความพันธสัญญาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานข้อตกลงต่างๆ ในช่วงเดือนนี้ต้องรัดกุมแล้วก็รอบคอบสักนิดนึง หรือบางคนอยู่ในช่วงการเปลี่ยนสัญญา เปลี่ยนเจ้านาย เปลี่ยนออฟฟิศย้ายออฟฟิศอะไรแบบนี้นะคะ จะต้องมีการ renovate ใหม่เกี่ยวกับเรื่องของงานเคหสถาน หรือบางคนอยู่ในช่วงเปลี่ยนงาน ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายด้วยในช่วงที่ดาวประจำตัวตกมรณะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีดวงในเรื่องของการย้ายที่อยู่อาศัย ญาติป่วย หรือครอบครัวคนรักเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย หรือมีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะ ให้แก้เคล็ด ดวงสักนิดนึงอาจจะมีการ renovate บ้านใหม่ จัดบ้านใหม่ เปลี่ยนห้องนอนใหม่ หรืออาจจะเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวตามต่างจังหวัดก็ได้นะคะ เพื่อแก้เคล็ดดวง แล้วก็ในเดือนนี้ ชาวราศีกันเองไม่เหมาะกับการลงทุนเกี่ยวกับงานสักเท่าไหร่นะคะ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงลาพักร้อน เบื่องานอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงาน และโดยเฉพาะในวันที่ 2 ถึง 7 พฤษภาคมนะคะ ที่ดาวพุธถอยหลังไปอยู่ภพปัตตนิ มันทำให้คุณอาจจะต้องกลับไป เกี่ยวข้องกับการทำงานเก่าๆ กลับไปติดต่องานเก่าๆ หุ้นส่วนเก่าๆ เอกสารเก่าๆ เคลียร์เรื่องราวเก่าๆ อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนดาวการเงินดาวศุกร์นั้นนะคะ อยู่ในภพกรรมะคือเรื่องงาน เงินจะรั่วเกี่ยวกับงานหรือการลงทุนนะคะ หรือการที่จะคุณเองอาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องบัตรเครดิต บางคนอาจจะเป็นรายจ่ายเก่าๆ ค่าประกัน รายจ่ายที่ต้องชำระนะคะ ในช่วงนี้ แต่เงินเนี่ยก็จะได้มาจากงาน และก็จะเสียเงินไปกับงานเช่นกัน อาจจะต้องแก้เคล็ดดวงด้วยการนำเงินไปลงทุนในงานนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะเสียไปกับเรื่องของภาษีสังคม การกินการใช้จ่าย ทำให้มันไม่ค่อยจะเกิดประโยชน์กับคุณสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนในเรื่องของเพื่อนหรือสังคมนะคะ อยู่ในภพลาภะเพื่อนหรือสังคมคนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้โชคพอสมควรนะคะ จะมีลาภลอย หรือมีโชคลาภมาจากเพื่อนสังคม หรือผู้หลักผู้ใหญ่เช่นกัน แต่คุณต้องระวังเรื่องของการทะเลาะผิดใจกับบริวาร ถ้าใครทำงานประจำนะคะ บริวารอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ใหญ่กว่า ลูกน้องคนใต้ปกครอง ล้วนแต่นำปัญหาแล้วก็ความเดือดร้อนมาให้ รวมถึงคุณเองอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมตลอดทั้งเดือน หรือเกณฑ์การทะเลาะกันอย่างรุนแรง เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารนะคะ ลูกน้องลูกหลานอาจจะมีเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย หรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ ตรงจุดนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง ต่อมานะคะในส่วนของความรักนะคะ ดาวความรักคือดาวพฤหัสนะคะ ดาวความรักที่ตกภพมรณะนะคะ มันหมายถึงในช่วงเดือนนี้ดาวประจำตัวมันสัมพันธ์กับดาวคนรักอยู่ คุณเองอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปเยี่ยมเยียนครอบครัวของแฟน เนื่องจากเขาเจ็บป่วย ต้องห่างกัน แฟนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องย้ายที่อยู่ หรือมีแพลนเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศร่วมกัน หรือคุณเองอาจจะต้องไปเฝ้าไข้คนรักที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะคะ ระวังเรื่องของปากเสียงสักนิดนึง โดยเฉพาะใครที่ทำงานกับแฟน หรือใครที่พูดคุยอะไรกันเกี่ยวกับข้อตกลงบางอย่างอาจจะเกิดในเรื่องของข้อวิวาทะการทะเลาะหรืออารมณ์ฉุนเฉียวได้ค่อนข้างง่ายนะคะ เป็นช่วงที่ ตัวคุณและคนรักเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เช่นเปลี่ยนงาน ย้ายที่อยู่อาศัย หรือต้องเข้าโรงพยาบาล มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ถ้าไม่เกิดกับครอบครัวเราก็อาจจะเกิดกับครอบครัวแฟนก็ได้ ให้แก้เคล็ดดวงด้วยการชวนแฟนไปทำบุญบริจาคโลงศพร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นการแก้เคล็ดดวงในช่วงเดือนพฤษภาคมและตลอดทั้งปี 2566 นี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมชาวราศีกันนะคะ ส่วนดาวราหูอริมรณะนะคะ คุณเองอาจจะต้องระวังเรื่องของการเงิน หรือภาระหนี้สินต่างๆ ธุรกิจสีเทา ธุรกิจที่มันเสี่ยงๆทุกประเภทนะคะ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันศุกร์จะทุกขลาภแล้วก็เสียเงินเยอะควรที่จะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่การทำนายแบบไพ่ออราเคิลกันบ้าง จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะคะ ชาวราศีกันดวงของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ให้ระวังเรื่องของการมีปากเสียงนะคะ กับคนรักนะคะ การมีปากเสียงกับคนรัก การมีปากเสียงกับคนในครอบครัว โดยเฉพาะคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว หรืออยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ ก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์สักนิดนึง แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ามันก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ ถึงแม้จะมีเรื่องทะเลาะผิดใจกับคนรัก แต่สุดท้ายก็จะคืนดีกัน มีเรื่องทะเลาะผิดใจกับครอบครัวสุดท้ายเขาก็จะให้โชคให้ลาภบางอย่างกับเรานะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การแต่งงานมั่นหมาย ซื้อบ้านใหม่ ซื้อรถใหม่ร่วมกันกับคนรักด้วยนะคะ ในเดือนนี้ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะคะ ชาวราศีกันแบบปุบปับ เร่งด่วนหรือทำอะไรก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ ความใจร้อนหรือการตัดสินใจที่มันอาจจะต้องใช้ความเด็ดขาดในบางเรื่องสักนิดหนึ่งนะคะ ชาวราศีกัน ต่อมาเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินของคุณในช่วงเดือนนี้ โอ้โห รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเกิดจากการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละนะคะ คือได้เงินมือซ้ายจ่ายออกมือขวา แล้วก็จะใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของภาษีสังคมเยอะ อาจจะมีงานมีตติ้ง วันเกิดเพื่อน งานเลี้ยงฉลอง อะไรต่างๆ นานาสังสรรค์เฮฮาไปกินข้าวแบบนอกบ้านใช้ชีวิตแบบหรูหรามากเลย ทำให้เงินมันไม่ค่อยจะพอใช้สักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของการที่มีคนมาหยิบยืมเงินคุณ อาจจะเป็นเพื่อน เป็นบริวาร หรือเป็นคนใกล้ตัวก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าการเงินมันมีวิกฤตมากเนี่ย มันก็จะมีตัวช่วยหรือมีคนเข้ามาช่วย หรือว่าถ้าเงินจะหมดจริงๆเนี่ย มันก็จะมีอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณสามารถที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะ แต่การเงินในช่วงเดือนนี้บอกเลยว่าเงินรั่วมาก รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย บางเรื่องที่ save ได้หรือรัดเข็มขัดได้ก็ให้ save นะคะ เพราะว่าคุณเองอาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของภาษีสังคม ปาร์ตี้การกินเที่ยวดื่มสังสรรค์นอกบ้าน แล้วก็เรื่องของเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ ความรักสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นลักษณะของพ่อม่ายแม่ม่ายคนที่อยู่ห่างไกลเรา มีเกณฑ์ที่จะคนเก่าๆที่เคยคุยรู้จักกันตอนเด็กๆ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ หรือการพบรักจากเรื่องงาน แล้วก็ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาไปรวดเร็วนะคะ แต่ไม่ได้หวือหวามากในเชิงความสัมพันธ์แบบเชิงชู้สาวอะไรมากมาย คือคนคนนี้เขาจะเป็นมูดแบบว่าเรียบง่าย เป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ คิดอะไรเป็นหลักเป็นการมีเหตุผล อาจจะพบรักจากเรื่องของการเรียน การอบรมสัมมนา หรือจากเรื่องของการงานก็ว่าได้นะคะ ก็จะได้คนที่ค่อนข้างที่จะโต แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่สักนิดหนึ่งค่ะ ส่วนความรักสำหรับคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้ก็ยังถือว่าเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามาก มีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวกับคนรักด้วย ต่างคนต่างทำงาน ทั้งคุณทั้งแฟนค่อนข้างที่จะบ้างานหรือยุ่งเรื่องงาน แต่ก็ยังมีเวลาไปกินข้าว ยังมีเวลาได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ระวังเรื่องของการมีปากเสียง ซึ่งบางทีเนี่ยมันเหมือนกับต่างคนนะต่างสนใจชีวิตของตัวเองมากจนเกินไป ใช้ชีวิตแบบอยู่ใน part ของตัวเองมากจนเกินไป อาจจะต้องหันกลับมาจับเข่าคุย หากิจกรรมไปเที่ยวด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน หรือทำหาอะไรทำร่วมกันนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นกลับมาแน่นแฟ้นมากขึ้น แล้วก็ระวังเรื่องของการมีปากเสียง แล้วก็เรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ก็จะทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ง่ายค่ะ โชคลาภของสุขภาพก่อนนะคะ ของชาวราศีกันย์ระวังเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ เลือดความดัน ลองไปตรวจเช็คร่างกายสักนิดนึง เพราะว่าคุณเริ่มที่จะมีปัญหาแล้วนะคะ หรือว่าสุขภาพเรื้อรังที่คุณเคยป่วย มันจะเริ่มกลับมาแบบแสดงอาการอีกครั้ง โดยเฉพาะผู้หญิงระวังระบบมดลูกประจำเดือน เลือดจางระบบความดันหน้ามืดอะไรแบบนี้นะคะ ให้ลองไปแก้เคล็ดด้วยการบริจาคเลือด หรือตรวจสุขภาพร่างกาย แล้วก็ระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของออฟฟิศซินโดรมกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นอาการปวดเมื่อยด้วยนะคะ โดยเฉพาะระบบเลือดลมในเดือนนี้ไม่ค่อยดีเลย พยายามทานน้ำเยอะๆ แล้วก็ออกกำลังกายสักนิดนึงค่ะ โชคลาภของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะคะ โชคลาภของคุณนั้นจะมาจากเกณฑ์การเดินทางหรือการโยกย้ายนั่นเอง มีโชคจากต่างถิ่นต่างแดน ถ้าใครวางแผนอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ ไปทำงานต่างประเทศ หรือย้ายรกรากถิ่นฐานในเดือนนี้ถือว่ามีความโดดเด่นมากๆเลยนะคะ โชคจะมาจากทางไกล จะมาจากคนแดนไกลนะคะ หรือมันอาจจะมีโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัว แต่จะเป็นลักษณะที่เขาให้โชคเราแล้วเขาก็แบบบ่นเราไปในตัวด้วยอะไรแบบนี้นะคะ มันจะออกแนวแบบว่าได้อย่างเสียอย่างอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ หรือว่าแบบบางทีมันอาจจะมีเพื่อน หรือคนในครอบครัว คนรักของเราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วแบบซื้อของมาฝากเราอารมณ์ประมาณนี้นะคะ วิธีการเสริมดวงของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะคะ เสริมดวงด้วยการเดินทางไปเที่ยวในที่ที่มันติดภูเขา ติดแม่น้ำติดทะเลจะฮีลใจคุณได้ดีมากๆเลยนะคะ หรือลองลงเรียนอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นการเรียนป.โทก็ได้ป.เอกก็ได้ หรือว่าเป็นการลงเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องงานหรือสิ่งที่คุณถนัด หรือว่ามีความสนใจนะคะ มันก็จะช่วยทำให้สามารถที่จะเอาไปพัฒนาต่อยอดนะคะ ให้กับตัวเองได้นะคะ วิธีการเสริมดวง หรือว่าคุณลองทำบุญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริจาคทุนการศึกษาก็ได้ให้กับเด็กกำพร้า เด็กยากไร้ เด็กในถิ่นทุรกันดารบนเขาบนดอยอารมณ์ประมาณนี้นะคะ บริจาคเสื้อผ้าข้าวของเครื่องนุ่มห่ม บริจาคอุปกรณ์การเรียนชุดนักเรียนก็จะช่วยเสริมดวงของคุณให้เฮงแล้วก็ปังตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการทำนายดวงชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัว ทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยค่ะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ